ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้ ของมาชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งนะเราให้หน่วยทดสอบโควิดเนี่ยทดสอบหน่อย นะครับ ก็ วันนี้จะเป็นชุดแต่งของ รถผมเองฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็นลิ้นหน้า นะฮะ แกะกันเลยแล้วกัน นี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย ดูหน่วยพิสูจน์โควิดแล้วก็ ตัวใหญ่เลยเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหานะเข้าไปละโอเค มาดูกันนะ ตาน นี่นะฮะเป็นลิ้น คาร์บอนนะครับ ซึ่งใส่ก็ ใส่ตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวผมต้องถอดชุดแต่งของ เดิมศูนย์ที่ผมซื้อมาตั้งแต่ตอนผม ซื้อมาตอนป้ายแดง ก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะ ใส่กันไม่ได้มั้งถ้าจะให้ เอาตัวเนี้ย มาเทียบ เข้ากับชุดของแต่งของ เดิมศูนย์เนี่ยนะ ก็อันนี้แต่ว่ามันจะแยกออกมานะมันมีทั้งหมด3ชิ้นเนี่ย ดูเหมือนว่า หน่วยพิสูจน์โควิดเราจะอยากเข้าอยู่ในกล่องนะเราก็จะให้เขาอยู่ในกล่องก่อนแล้วกัน นะ ครับนี่ก็ลองเอามาวางเทียบดูนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวลิ้นหน้า อันนี้ก็ข้างซ้ายขวา นะครับ ส่วนนี้นะครับก็อุปกรณ์ก็จะมีน็อตยึด ในชุดนะมีน็อตยึดด้วย จำนวนหนึ่ง ก็ขยับ มานิดนึงแล้วกันนะครับพอดีไอ้ตรงที่ผมจอดตรงนั้นอ่ะมัน ลำบากสักนิดเพราะว่าเป็นทาง slope 45 องศานะครับและการที่จะ ถอดอะไรพวกนี้แบบพวก ลิ้น ของที่ชุดแต่งศูนย์มาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะลำบากก็เลยเดี๋ยว ขยับขึ้นมานะ โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มถอดกันเลยดีกว่านะครับ
You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions. Now, when played back simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound impossible to obtain in a monaural recording.
นี่ตอนนี้นะครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เนี่ย ซ้ายกับขวาพอดีเลยนะตอนแรกผมก็กะว่าจะ ใส่ไว้ทั้งในรถนะก็คือจะไม่ถอดกันชนออกมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยถอดเลยแล้วกัน แล้วก็ดีเพื่อนมาช่วยด้วย นะครับ ก็ สะดวกผมหน่อย นะ เดี๋ยว เอากลับเข้ารถกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดีฟหน้านะ ลิ้นหน้า ก็ ทำเอา เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับต้องมานั่งถอดกันชน ต้องขอบคุณเพื่อนผมนะครับ ที่เข้ามาช่วยผมนะโอ้โห ถ้าไม่ได้เขาเนี่ยก็ผมก็อาจจะมีลำบากนิดนึงนะเพราะว่าผมทำอยู่คนเดียว โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าอินเสิร์ตกันเลยดีกว่านะ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทุลักทุเลของผมและก็เพื่อนผมในการติดตั้ง ลิ้นหน้าไปนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในครั้งต่อไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม